ประเด็นน่ะคือปกติผมจะเน้นเที่ยวต่างประเทศเยอะ
อืม
นะฮะแต่ว่าพอช่วงนี้เราเห็นว่าการท่องเที่ยวประเทศเรามีปัญหาก็เราก็อยากช่วย
ครับ
เราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้ให้มัน win ทุกฝ่ายได้
อืม
โดยการที่ว่าเราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมาว่าเอ้ยเราจะโปรโมทที่พักให้ฟรีเพียงแต่ว่าเงื่อนไขของเราเลยคือคุณต้องลดราคาให้คนไทยสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเขาทำราคามา support ชาวต่างชาติ
ครับ
คือมันก็แพงไปสำหรับคนไทยด้วยกันเองเนี่ยแหละ
อืม
อืม
แล้วพอวันนี้มันเกิดวิกฤตขึ้น
อืม
ชาวต่างชาติไม่เข้าก็กลายเป็นว่าผู้ประกอบการตอนนี้เริ่มหนัก
ฮะ
พอเขาหนักเนี่ยสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นตามมาคือเขาอาจจะต้องไม่ปิด
ครับ
หรือถ้าไม่หรือถ้าไม่ปิดไปเลยก็อยู่ได้แบบต้องลดพนักงาน
อืม
มันก็จะมีคนตกงานเยอะมาก
ครับ
มันก็จะมีแบบชาวบงชาวบ้านที่เขาหากินกับการท่องเที่ยวอยู่ก็จะลำบากพอโพสต์เสร็จคนก็ช่วยกันแชร์
อ๋อ
เป็นเป็นหลักพันแบบเป็นพันๆแชร์แล้วก็โรงแรมผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ส่งมาในเมื่อชาวต่างชาติไม่มาเนี่ยจริงๆเราก็ควรจะ
ครับ ครับ
support กันเองให้เงินมันเข้าสู่ระบบอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้เงินมันสู่ท้องถิ่นเพราะว่าถ้าคนเดินทางไปเนี่ยครับไปแค่จังหวัดนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ ครับ อืม
นอกจากเขาจะไปนอนโรงแรมเนี่ยเขาก็ต้องกิน
ครับ ไปใช้จ่ายอย่างอื่น
ใช่กินอาหารแล้วก็ต้องไปที่ท่องเที่ยวก็ต้องอาจจะต้องมีจ้างไกด์คือมันก็เป็นรายได้ให้กับที่ตรงนั้นเราจะแยกเป็นภาคครับอย่างวันนี้เพิ่งลงไปภาคใต้แต่ภาคใต้เนี่ยเยอะมากคือสรุปตอนนี้ส่งมาประมาณสามร้อยประมาณสามร้อยโรงแรมเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วกันถ้าตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงอย่างที่คุณหมอบอกก็
ครับ ครับ
เป็นข้อดีคือคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้เที่ยวในประเทศไทยเราเนี่ย
อืม
ครับ
ในที่พีคๆโดยที่ไม่มีคน
เออ
มันอาจจะหาไม่ได้อีกแล้วก็ได้
ครับ